สิบห้า พศหยังน้อวันนี้เนาะบ่เห็นหุ่ง พศสามสิบ สามสิบเท่าใดน้อนี่ พศสามสิบเท่าใดนี่สามสิบหกอืมสามสิบหก สามสิบหก อันนี้ สามสิบแปด อันนี้ สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าสี่สิบเก้าสตางค์คักวะ อันนี้สี่สิบสามพี่น้องสามพี่น้อง สองพันห้าร้อยสี่สิบสามมัน ยี่สิบห้าสตางค์พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสาม นี่สามสิบเก้า สามสิบเก้า สามสิบเก้า สี่สิบแปดนะสี่สิบเก้า สอง พันห้าพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ห้าสิบตังค์พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นี่ห้าสิบ สามสิบแปด สามสิบแปด ห้าสิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด โอ้ย โอ้ยยุงกัดพี่น้องเลือดแดงองตรงเลย สี่สิบเอ็ดพี่น้อง สี่สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ด อันนี้สี่สิบสี่ สี่สิบสี่พศสี่สิบสี่ สี่สิบสี่ สี่สิบเก้า นี่สี่สิบเท่าใดน้อนี่ สี่สิบหก สี่สิบหก สามสิบแปด อันนี้คือเบิ่งเห็นคักนะ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ สี่สิบ ห้า สี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบ เหลี่ยมเหลี่ยมพี่น้องนะ เหลี่ยมคักเหลี่ยมแน่ ปีพ.ศ. ห้าสิบ เหรียญนี้เหลี่ยมคัก สี่สิบสาม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสาม สี่สิบสาม